สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องเราจะมานำเสนอเนาะครับเนาะ เป็นสูตรคำนวณ เลขวิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็จะมีการจับคู่ให้นำเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็จับคู่ มีมีสูตรใหม่มานำเสนอเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปฟังตัวเลขตัวเบอร์ครับมาฟังคำเตือนก่อนนะท่านผู้ชม คำเตือนทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะครับท่านผู้ชม โดยความปรารถนาดีจากช่องพงษ์ภูธร พาโชคเนาะครับ ครับสำหรับเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมาตั้งช่องก็ให้แปดสี่นะครับท่านผู้ชมกะ เข้าบนแตะซีเนาะครับเนาะเข้าหลักร้อย งวดที่ผ่านมาก็ออกสี่ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ เข้าหลักร้อยเนาะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับงวดนี้เนาะครับ งวดนี้ทางช่องเฮาก็ คำนวณออกมาได้เนาะครับท่านผู้ชม บนล่างนี่ก็หกสองนาะครับเนาะเด่นบนเด่นหกรองสอง แนวทางลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะครับท่านผู้ชมงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม อาจจะ เป็นตัวโชคตัวลาภเนาะครับเนาะอาจจะเข้า มาบนมาล่างเนาะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้เป็นสูตรเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับสำหรับสายวิ่งกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เด่นหกรองสองมาบนมาล่างได้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเขาก็ได้วิเคราะห์ตัวเลขสูตรใหม่ออกมาเนาะครับท่านผู้ชม จะบ่หยุดนิ่งอยู่กับที่เนาะครับเนาะ จะพยายาม จับตัวเลขที่ผ่านมาที่มันออกมาแล้วก็จับมาวิเคราะห์เบิ่งตัวใดจะน่าจะมาเนาะครับเนาะ บวกลบคูณหารออกมาตั้งสูตรตั้งหยังคูณใส่กันเนาะครับท่านผู้ชม ก็ได้ออกมาเนาะครับเนาะงวดนี้ทางช่องก็นำเสนอเป็นครั้งแรก ก็อาจจะเข้าเนาะครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าแปดหกหนึ่งหกสามหกสี่หกแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ สามสี่แปดสามแปดสี่ ตัวเลขจะมีสิบห้าหางเนาะครับเนาะ อันนี้นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อบ่ให้ซื้อเหมือนท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งตัวมักตัวชอบกับจังซื้อเนาะครับเนาะ อาจจะถูกกับตัวที่เจ้าของฝันหรือเจ้าของใดมาจากทางอื่นเนาะครับเนาะจากอาจารย์แม่นๆเซียนแม่นๆเนาะครับ กลับมาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อตามมาตรงกันกับ พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ในทางช่องก็นำเสนอเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ สำหรับตัวที่เน้นเนาะครับเนาะสำหรับสิบห้าหางนี่ทางช่องเฮาก็ เน้นหกสามหกสี่สองหางเท่านี้เนาะครับท่านผู้ชม ที่จะพิจารณาเบิ่งกะมีสองหางเนาะครับเนาะ นำเสนอเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งครับเด้อมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับ สำหรับสายวิ่งสายลูดกะ หกสองเนาะครับเนาะ อาจจะมาบนมาลาง เป็นตัวเลขที่ อาจจะมาเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นการคำนวณการพยากรณ์เนาะครับเนาะอาจจะเข้าอาจจะหลุดก็บ่ว่ากัน ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ทางช่องก็มักสองหางครับท่านผู้ชมหกสามหกสี่ ท่านผู้ชมมักตัวใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับเด้อ แบ่งปันแนวทางกันเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นโชคเป็นลาภ ตัวเลขตัวเบอร์งวดที่จะถึงเนาะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ทางช่องก็มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นเลขวิ่งสูตรคำนวณกับเลขสูตรเสาหาสูตรเต็มเนาะครับเนาะเต็มสูตร สูตรเสาห้าเต็มสูตร จะมีสิบห้าหางเนาะครับเนาะ ตัดเอาเด้อครับท่านผู้ชมมักตัวใดก็ตัดเอา ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชคเนาะครับเนาะให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม หกห้านะครับเนาะ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ